คลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักพี่ประเสริฐนะครับ หรือว่าพี่หนุ่มมโนรมนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้ท่านก็มาเปิดตัวเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เห็นหน้าเห็นตานะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
เข้ามารู้จักกันครับตั้งทีม adventure ตั้งทีม adventure ด็อกเตอร์4ท่าน
เอ๊ะแต่เดิมเคยมีนะพี่เชษ adventure แต่ก่อนนะ
เคยมี
adventure เคย
จบไปแล้วครับ
ล้มมาครั้งหนึ่ง
เป็นตำนานไปแล้วเป็นตำนานไปแล้ว
ครับ
มาไหมครับท่านดรมงคล
ไม่เห็นตอบอะไรนะคะถามแล้วน่าจะมาแล้วมั้งคะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่มงคลสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่มงคลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มงคลครับ
อาจารย์อติเทพ
ครับครับ
สวัสดีครับ
เราแน่แกไม่ได้หรอกเราคุยกันเลยอาจารย์อติเทพ
สวัสดีอาจารย์
ครับครับ
เราแน่แกไม่ได้หรอกเราแนะนำกันเลยค่ะ
ครับ เรียนแนะนำนะครับ
ค่ะ
ทางขวานี่คือท่านดรมงคลนะครับท่านดรมงคลทางซ้ายก็ท่านดรณัฐ ท่า
ค่ะ
นตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ท่านเป็นนายทหารนอกราชการนะฮะยศพันเอกแล้วก็มีวุฒิทางการศึกษาก็คือดรก็คือพันเอกดรประเสริฐแดงไผ่
ค่ะ ค่ะ
พันเอกดรประเสริฐแดงไผ่อันนี้ขอแนะนำเรื่องวุฒิการศึกษานิดนึงนะครับที่มาที่ไปรวมทั้งประวัติการทำงานนะครับสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮัลโหล
พี่เสริฐผมพยายามจะอ่านที่สำคัญนะเพราะมันเยอะ
ที่สำคัญครับที่สำคัญครับดีกว่าครับ
อ่านที่สำคัญครับ การศึกษาโดยย่อนะครับท่านเป็น
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีจนัทสวัสดีพี่พิเชษสวัสดี
สวัสดีพี่มงคลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่มงคลสวัสดีครับสวัสดีโค้ชคนครับสวัสดีนะ
ครับ ท่านเป็นเนติบัณฑิตนะครับเป็นเนติบัณฑิตนะครับแล้วก็
ยินดีรู้จักครับ อ๋อ
หมายถึงพี่ประเสริฐใช่ไหมคะหมายถึงพี่ประเสริฐใช่ไหมคะขออนุญาตเรียกพี่ประเสริฐเนาะ
จบปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์สุโขทัย ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
พี่ประเสริฐ
ท่านอาจารย์ครับ
พี่ประเสริฐ
จบแนวรุ่นไหนอ่ะ จบแนวรุ่นไหนคะ
ผมรุ่นเดียวกับท่านองค์ภานะครับ
อ๋อรุ่นน้องนะองค์พารุ่นน้อง
ครับ
องค์พารุ่นน้องค่ะ
ครับ ผมเรียน
เขาบอกเป็นเนติบัณฑิตเหมือนกัน
ผมเรียนมานานครับ
พูดมานาน
อ๋อค่ะ ผมรุ่นน้อง
ครับ แล้วก็จบปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์ที่สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ แล้วก็จบหลักสูตร
ค่ะ
ครับผม
อัยการทหาร จบหลักสูตรอัยการทหารที่โรงเรียนเหล่าทหารพระธรรมนูญ
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรตุลาการพระธรรมนูญที่โรงเรียนเหล่าทหารพระธรรมนูญ นะครับ
ค่ะอ๋อนั่นไง
มีหลักสูตรฝ่ายอำนวยการตำรวจที่สถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ครับการศึกษาเยอะแล้วก็มีหลักสูตรนักกฎหมายภาคระดับชำนาญการ
ค่ะ
จากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จบหลักสูตรงานกฤษฎีกาทางทหารและการต่างประเทศจากโรงเรียนเหล่าทหารพระธรรมนูญ นะครับ
อืม
จบ การบริหารภาครัฐแนวใหม่จาก สุโขทัยธรรมาธิราชเหมือนกันนะครับหลักสูตรการวางแผนยุทธศาสตร์ตามแนวทางการบริหารภาครัฐแนวใหม่ชื่อเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จบดุษฎี จากม.ศรีปทุมนะครับจบปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขามิติรัฐกิจ และการบริหาร
อืม
นะครับอันนี้วุฒิการศึกษานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วน การศึกษาที่อยู่ต่างประเทศนะครับสำเร็จกฎหมายต่างประเทศ2หลักสูตร คือ1 หลักสูตรด้านการทหารของประเทศออสเตรเลีย
อืม
นะครับ2หลักสูตรด้านสิทธิมนุษยชนขององค์การกาชาดสากล เยอะๆนะ
ครับ
เยอะมาก
ตอนนี้เกิดเยอะมากตอนนี้มาดูประวัติการทำงานนิดหนึ่งนะครับจะได้รู้จักกันเยอะๆมากขึ้นนะครับ
แต่ไม่มีความ
ก็เคยทำงานอยู่เอาที่สำคัญนะพี่ประเสริฐเนาะ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครับเป็นนายทหารกำลังพล
ขออนุญาตเรียกพี่ประเสริฐด้วยคนนะคะ
ครับได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เป็น
พี่เชษฐ์เชิญค่ะ
ครับเป็นนายทหารกำลังพลกรมกำลังพลทหารนะครับแล้วก็เป็นนายทหารพระธรรมนูญร13พลร3เป็นอัยการผู้ช่วยศาลจังหวัดทหารบกสระบุรี
ค่ะ อ่า
เป็นหัวหน้าแผนกกฤษฎีกาและต่างประเทศกรมสารบรรณทหาร เป็นนายทหารพระธรรมนูญโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นนายทหารพระธรรมนูญศูนย์รักษาความปลอดภัย นะครับแล้วก็อยู่ในฝ่ายกฎหมายกอรมนภาค 2/1 เป็นคณะอนุกรรมการพิจารณาอุทธรณ์บริษัทไปรษณีย์จำกัด นะครับเป็นรองผู้อำนวยการกองกฤษฎีกาสำนักพระธรรมนูญทหาร เป็นตุลาการพระธรรมนูญสำนักตุลาการทหารครับแล้วก็ Early Retire มาเมื่อ1 ตุลา 58นะครับ10 ปีแล้วเนาะ ครับผม
โอ้โหเหนือ10 ปีแล้วนะคะป่านนี้ก็อายุเยอะแล้วเนาะแต่ว่ายังดูแล้วเยี่ยมอยู่เลยค่ะยังดูไม่แก่เลย
เยอะมากเยอะมาก ครับผม ดูยังเฟี้ยวอยู่นะดูยังเฟี้ยว
ขอบคุณครับ
ยังเฟี้ยวอยู่ยังเฟี้ยวอยู่ยังเฟี้ยวอยู่ค่ะ
อยู่เลย ครับ แล้วตอนนี้เป็นที่ปรึกษาร่วมนะครับ Co-advisor ข้อที่1คือด้านกฎหมายทหารและกฎหมายความมั่นคง นะครับ
ค่ะ
2ด้านการบริหารงานภาครัฐ นะครับ ส่วนเรื่องทางด้านผลงานการสอนและบรรยายเนี่ย ก็มีผลงานการสอนและบรรยายเรื่องการบริหารภาครัฐทั่วไป เรื่องการบริหารภาครัฐของฝ่ายทหารและความมั่นคง เรื่องกฎหมายของฝ่ายทหารและฝ่ายความมั่นคง เรื่องกระบวนการยุติธรรมทหาร อันนี้แค่คร่าวๆนะครับ <laughs> เยอะมากเยอะ
คร่าวๆนะคะเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
นี่แต่คร่าวๆก็แนะนำพี่ประเสริฐเพื่อรู้จักกันเป็นทางการนะครับวันนี้
ครับ
พี่ประเสริฐจะมาวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราเมื่อเทียบเคียงกับสิ่งที่เคยขึ้นในอดีตของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ก็ ต้องรบกวนพี่มงคลด้วยนะครับรบกวนว่า ขอคำถามมันๆในสักหน่อย <laughs> คำถามเจาะลึกอะครับขอรบกวนพี่มงคลด้วยรบกวนคุณนัทด้วยนะครับ
ได้เลย ค่ะ
ผมไม่อ่านแล้ว
ครับ
ค่ะได้
ผมรับฟัง
ผม
เลยค่ะ
ขอมารับฟังก่อนรับฟังก่อนครับขอรับฟังแล้วกันครับ
ได้เลย ใช่ขอรับฟังก่อนขอรับฟังก่อน
ครับผมครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
เชิญท่านอาจารย์ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญพี่ประเสริฐนะครับในหัวข้อนั้น
คือ ครับครับ คือพอพี่วิเช
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ